ใครที่เกิดวันจันทร์หยุดสักนิดเพื่อดูคำทำนาย ฝากทุกท่านกดหัวใจ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กด save ไว้ดูนะครับ หรือกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ได้รู้คำทำนายนี้ ดาวจันทร์นะฮะมาพูดถึงดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์เนี่ยแสดงถึงมหาเสน่ห์เป็นดาวที่ มีเสน่ห์ในยามค่ำคืนนะครับ จะเห็นจะนะฮะมีดาวดวงจันทร์จะสวยงามมากนะครับ เมื่อค่ำคืนพระจันทร์ก็จะเต็มดวงจะสว่างสวยสดงดงามน่าหลงไหลนะครับ เป็นอย่างมาก มีแรงดึงดูดให้ชวนมองเคลิบเคลิ้มเหมือนโดนสะกดจิตนะครับ ไม่อยากจะละสายตา ดาวจันทร์เป็นดาวของนางฟ้ามีลักษณะของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และเป็นดวงดาวที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุดนะครับ มีผลทางด้านจิตใจต่อผู้คน แสดงถึงความงดงาม ความนุ่มนวล ความอ่อนหวานนะครับ และความอ่อนไหว ความมีเสน่ห์นึกถึงจันทร์นะครับ ให้นึกถึงเสน่ห์เลยนะครับ ความสวยความงาม ความพิถีพิถัน ในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ก็จะเจ้าระเบียบนะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ การบริการที่ยอดเยี่ยมนะครับ ดาวดาวจันทร์ยังมี อ่าก็เรียกว่านึกถึงใจเข้าใจเรา การเอาอกเอาใจ การดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ความละเอียด ความใจอ่อน มีเมตตา ถือเป็นดาวที่ครองใจคนในสังคม ถ้ามาพูดถึงอุปนิสัยนะครับ หรือลักษณะนิสัยของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็ต้องบอกว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์สูง เป็นคนที่พูดจาดี เข้ากับคนได้ง่าย สามารถโน้มน้าวคนได้ด้วยวาจานะครับเขาเรียกว่ามีมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับ แต่ก็เป็นข้อเสียก็คือมีคนเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะครับ เป็นคนที่มีความอ่อนหวานง่าย เปลี่ยนแปลงง่ายนะครับ แล้วก็ชอบตามเพื่อนตามฝูง ไม่ค่อยชอบขัดใจใครนะครับ และที่สำคัญเป็นคนที่รักใครแล้วยอมทุ่มเทความสำคัญให้กับคนรักแบบหมดหน้าตัก เป็นคนที่รักใครรักจริงนะครับ จะออกเจ้าชู้เล็กๆก็จริงนะครับ แต่ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะได้โปรดกดหัวใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ กด save ไปดูหรือกดแชร์นะครับ ไว้ให้เพื่อนได้รู้ความหมายของคนเกิดวันจันทร์ด้วยนะครับ ฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมธนภัทร เทวทำนาย